คณิตศาสตร์มีบทบาทสำคัญอย่างมากในการจัดการเรียนรู้ในศตวรรษที่ 21 เพราะคณิตศาสตร์สอนให้คนมีความคิดอย่างมีเหตุมีผล มีแบบแผนในการดำเนินชีวิต และคณิตศาสตร์ยังสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้อีกมากมาย นอกจากนี้คณิตศาสตร์ยังเป็นศาสตร์พื้นฐานของวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี รวมถึงศาสตร์อื่นๆอีกมากมายเลยครับ <laughs> แต่ตั้งแต่ผมมาเรียนคณิตศาสตร์ที่ม.กาฬสินธุ์แม่และป้าข้างบ้านของผมน่ะเหรอครับ
ยายซื้อเกาเหลาแน่
แต่เกาเหลาอ๋อเอาแต่เกาเหลานี่บ่
เกาเหลาหมูเด้อ
จ้า
บักหลามันไปไสล่ะซุมื้อนี่ยายก็บ่ค่อยเห็นหน้ามัน
โอ้ยก็ว่าไปเรียน เอกคณิตม.กาฬสินธุ์แล้ว
โอ้ยไปเรียนครูคณิตไปที่บอกสมัยซุมื้อนี่เขาบ่เรียนกันแล้วเขาใส่เครื่องคิดเลขแล้ว จักแว่นโทรศัพท์อิหยังเขาเรียนบ่ต้องไปเขาเรียนให้มันยากดอนครูคณิตนั่น
โอ้ยเจ้าบ่ฮู้อีหยังอย่ามาเว้าเลย
เดี๋ยวก่อนครับแม่ ผมเอง ป้าพูดอย่างนี้แสดงว่าป้ายังไม่รู้จริง ตามมาครับ เรื่องทั้งหมดเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง สาขาของเราได้เรียนเกี่ยวกับวิชาเอกที่ลงรายละเอียดอย่างเข้มข้น เน้นกระบวนการคิด ความมีเหตุมีผล ตลอดจนบูรณาการไปทำสื่อการสอนเจ๋งๆ ผ่านการใช้เทคโนโลยีของทั้ง AR และ VR การสร้างสื่อด้วยเครื่องมือเรขาคณิตเชิงพลวัตอย่าง GeoGebra และสื่ออื่นๆอีกมากมายเลยครับ เพราะนอกจากเราจะนำความรู้ที่ได้รับจากวิชาเอกไปสร้างสื่อการสอนได้แล้ว สาขาของเรายังเปิดโอกาสให้นักศึกษาได้นำสื่อการสอนออกไปทดลองใช้งานจริง ผ่านการออกค่ายบริการวิชาการ การจัดโครงการบริการวิชาการให้ความรู้ต่างๆ ทำให้นักศึกษาของเราที่มาเรียนกับเราที่นี่เกิดทักษะในด้านต่างๆ เช่น การกล้าแสดงออก ภาวะผู้นำ การทำงานเป็นทีม และเป็นผู้ที่สามารถออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้ได้อย่างยอดเยี่ยม ทำให้นักศึกษาที่จบจากที่นี่ไป มีประสิทธิภาพ อัตราการสอบบรรจุสูงในระดับต้นๆ และที่สำคัญนะครับ ตอนนี้เรามีหลักสูตรใหม่ที่ทันสมัย มาเรียนคณิตศาสตร์กับเรา สามารถเลือกได้ว่าจะเรียนเอกคู่ ที่สามารถเลือกเรียนได้ถึง 2 วิชาเอกพร้อมๆกัน หรือเลือกเรียนเอกเดี่ยว ที่เรียนคณิตศาสตร์แบบเน้นๆ รับประกันเลยครับว่า ถ้าลูกป้าเลือกเรียนกับผมที่นี่ จะเรียนจบแบบเท่ๆ เดินบนรันเวย์แน่นอนครับ
อ๋อ
อ๋อ
เอากระสันข่อยบ่เอาเด้อเกาเหลาข่อยเมื่อแล้ว
<laughs>
เออข่อยเมื่อก่อนเด้อ
อยากเก่งศาสตร์ เก่งสร้างสื่อสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ มาเรียนกับเราสิครับ ที่นี่มหาวิทยาลัยกาฬสินธุ์เลือกครูคณิตศาสตร์ม.กาฬสินธุ์นะครับ